โยโย่สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่น Caitlyn นะครับสำหรับ Caitlyn การ buff ค่าพลังโจมตีพื้นฐานนะครับ จาก 2.88 กลายเป็น 3.3 นะครับผม rune ก็ใช้ rune เป็น Penetration นะครับคีสล็อปใช้เป็น Fleet Footwork ส่วนสล็อปใช้เป็น Sorcery นะครับ มาพร้อมกับ skin Profile Caitlyn นะครับ มาแล้วอยู่กันในเกม เดี๋ยวมาดูท่า warp ของ Profile Caitlyn กัน warp ประตูมิติ หมวกทีโม่ <laughs> ใจเย็นๆ มาถึงก็ toxic เลยเหรอ <laughs> มาถึงก็ toxic เลย โอ้โหลูกบอกเขาไปเป็นไงวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขาฟาร์มล่างเหรอ ป่าเขาอะ เกรงแป๊บ <laughs> เฮ้ยทำไมต้องเกรงไม่ต้องเกรงอะไรเนี่ย ผมอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะครับ เพราะว่ากลัวไมค์แตกนะ ครั้งที่แล้วในคลิปอาเซียก็ไมค์แตกไปแล้วรอบนึง ถ้าเป็นตัวนี้ support ก็น่ารำคาญนิดนึงนะ แต่อย่างน้อยระยะเราได้เปรียบ แต่เวล6อ่ะ อย่าให้เขาได้เข้ามาถึงตัวเรา ต้องบอกว่าอย่าให้ stack เขาถึงดีกว่า เดี๋ยวถ้าตอนใส่เสียงเพลงเข้าไปก็คงไม่ได้ยินแล้วมั้ง เสียงรบกวนนะ โอ้รักโดน First Bus ตัวใหม่นะครับผมไปลองเล่นดูแล้ว คือ ไม่เข้ามือนะฮะ มันคล้ายๆยาโอะ ซึ่งผมเล่นไม่คล่องอะ ผมไปลองเล่นดูแล้ว ตอนแรกผมว่าจะทำรีวิวอยู่นะ ผมเล่นดูแล้วแล้วมันไม่เข้ามือ มันไม่ใช่สไตล์ผมอะไอตัวแบบนั้นอะพวก fighter อะ fighter โออะไรอย่างเงี้ยโยเนะเงี้ย มันไม่เข้ามือผมเลย สักนิดเดียว มันปัดกระสุน มันปัดกระสุนทิ้งได้ด้วยเหรอ โคตรเกรียน อะไรวะเนี่ย มินวอลนี่คือ skill อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเอาของฟาร์มมาวะ อะไรของมันวะน่ะ AD กลับบ้าน Caitlyn ได้รับอะไรนะ พลังโจมตีพื้นฐานนะครับ ตามเลเวลนะ เพิ่มขึ้นนะครับ พลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้น โอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ย นี่ไง นี่ปัดทิ้งปัดทิ้ง <laughs> เฟี้ยวเฟี้ยวใช้ skill เล่น อย่างนี้มันก็ปัด ulti ผมได้ด้วยดิ โคตรโกงเลย หลบอีกอันหนึ่งได้โดนอีกอันหนึ่ง อะไรวะเนี่ย โยนไม่เร็วเหมือนเพื่อนผมเลย นี่ ยิงต่อไป ช่วงประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพราะว่าต้องเก็บเวลเก็บ เงินเก็บ CS เรื่อยๆครับ ไม่ค่อยอยากจะบวกเท่าไหร่ โดนได้ไงวะ ต้องขึ้นธนูมา ก็จะน่ารำคาญนิดนึง เจอ support แบบนี้ item ของ Caitlyn อันนี้ถูกโดน nerf ลงด้วย ไอธนูเนี่ย โดน nerf นะครับ Caitlyn AD ที่ยิงไกลที่สุดนะครับ แล้วก็ โดน buff มาพลังโจมตีพื้นฐานเพิ่มขึ้นตามเลเวลอะ แบบนี้ก็แรงอ่ะ บอกเลย เคลียร์ control ward มันปักวอร์ดลึกนะเนี่ย
Shut down.
ทำเป็นเล่นไป หายนะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันกำลังเช้านะผมมาเล่นเช้ามากเลย ผมมาเล่นตอน6 โมงพอดีอะ ไก่เลยขัด โอ้ฮิวว่ะ นี่ขนาดตรงที่ว่าผมโดนแก๊งนั่นนะ หนีกันไวจังเลย ถ้า AD ไม่ฮิวนะ บอกเลยตายแน่นอน <laughs> เราต้องแรงกว่านี้ เฮ้ยผมต้องไปช่วย สมัยดีๆ สวย เออ สวยงาม ผมไม่ได้แอซิดมังกรด้วยนะเนี่ย ดูก็รู้เลย ไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้ ดูผิด ดูพีซ เมียว กลับบ้านกัน ผมก็อยากกลับอะไม่มีมานา กาเซสดีๆ เล็งเผื่อเลยยูมิ เลยเชียว เอ้าจะแก๊งเหรอ ถอยมา มันนาหมดอะผมไม่มีอะไรจะช่วยจริงๆ ทำไมเขาเล่นได้อะทำไมผมเล่นไม่ได้วะ อยากเล่นได้มั่ง อยากรีวิว ให้ดู แต่ก็นะมันไม่ใช่สายเราอะมันก็เล่นไม่ได้อยู่ดี ฝืนไปก็เท่านั้นแหละครับ อย่างสมมติว่า อย่างเราแบบสมมติว่าบางคนถนัด assassin อย่างเงี้ยเล่นพวกทารอนคาตาอย่างเงี้ยเน้นฆ่าเป็นหลัก อยู่ๆมาเล่นพวกตัวเวทสาย safe เงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะผมว่า <laughs> มันก็ต้องดูที่สไตล์คนด้วยว่าเราเล่นตัวแบบไหน บางคนมันเล่นได้ทุกตัวก็จริงอ่ะแต่มันก็ไม่ได้เก่งทุกตัวมันแค่พอเล่นได้เฉยๆอะไรอย่างนี้ ผมบอกเลย ตัวใหม่นี้ต้องขึ้นรูนคิงก่อนเหรอ วีเอโก้เนี่ย เออชัดดาวไปดิ อุ้ย แล้วตัวล้วงผมมีโคตรเยอะเลยทีมเขาอะ ปิ้ว คลิปนี้ผมอาจจะตัดช่วงฟาร์มออกนะ แล้วผมจะเอา ช่วงฟาร์มที่แบบถ้าไม่ได้ทำอะไรอะเอาออก โอ้โอ เอ้ยเอ้ยเออหือผมไม่มีอะไรดีแล้ว เนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรจะหนีแล้วอะ แต่ส่วนได้สองก็โอเค มันลงมาอีกมันลงมาแบบ timing ดีมากๆเลย Storm เหรอ Storm ผมไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ ต้องออกของใหม่แล้วมั้ง ออกของใหม่แล้วขึ้น IE ดีกว่า น่าจะดีสุด เพราะ Storm ผมไม่ค่อยชิน เวลาผมเล่น Caitlyn ผมไม่ออกเลยนะ จริงอันนี้จริง <laughs> VA Go
Set weapon power to 360. Disable scope.
ผมไม่ได้เอาวอร์ดแดงมาวะ อุ้ยพลาดได้ไงวะเนี่ย ตัวใหญ่
You're out of time.
ของชิ้นนี้นะครับที่ผมออกมาเนี่ย จากปกติจะ cooldown แค่1นาที แต่ตอนนี้กลายเป็น1นาทีกว่าแล้ว 90 วินะครับ อุ้ย ผมกดแฟลชทำไมวะเนี่ย กดแฟลชทำไมวะ <laughs> กดแฟลชเฉย กดผิดอะ โอเคผมกดผิดว่ะ นี่อยู่กดแฟลชเฉยเลย
No one is guaranteed the future.
ต้อง save หน่อยแล้วครับ เพราะว่า 5 นาทีอะแฟลชกว่าแฟลชจะมา
I see you.
ล็อกเป้ายิง อ้าว <laughs> ร้องไห้แป๊บ มาอีกแล้วเหรอ มาอะไรบ่อยๆวะ กำลังไป เฮ้ย ผมไม่มีมานะ โอเค
Diagrams.
กด skill ไม่ได้ ผมกดยิง skill Q ไม่ได้ไม่มี mana
Here's a prediction. You're going to die or I'm going. I don't
โอ้จะพากลับบ้านดีกว่าเนาะ
No signs of
ป้อง บอกเลย AD ไม่ได้หรอก minion นะ ไม่ต้องฮิวนะ
No one is altering the past on my
อุ้ยเยอะ อ่ะ เตรียมตัวโดนล็อกซะ โอ้โหผมกำลังจะ headshot เลย อะไรเนี่ย damage เข้าแรงไปหรอ ทำไม ผมกำลังจะ headshot เลย <laughs>
I know this road. I know exactly how it is.
มังกรน้ำอ่ะ
You can't just see the past. You have to observe.
ได้ป้อมล่าง
Your team has destroyed a turret. All timelines.
โอเค ลากล่องนะ ช่วยเล่นอื่นก่อน อุ้ย เอ้า อะไรวะ
I've come too far to turn back. Time.
ออกมาแล้ว โอ้ยยูมิสวย <laughs> Headshot ทีเดียวหาย คือหายเลยอ่ะผมบอกเลย headshot ทีอ่ะ แรงจัดๆเอ้าไปลาดเขาได้อีก มันมีไทดาแมด้วย
Point set.
ออกชิบหายละ มองไม่เห็นอะ เป็นไง โดนสอนเชิงเข้าไป เนี่ยคูลดาว1 นาที 30 วิ
Bye, have a great time.
อุ้ย <laughs> ไปนู่นเลย มาเร็วยูมิ เราต้องไปแล้ว มันก็มีตัวดูดเลือดอะเดี๋ยวเราต้องออกตัดเลือดมาก่อน
It's the future.
แต่ขอขึ้นไออีก่อนนะ โอ้ยโดนตัน แตก โอ้โห อุ้ย ล็อกเป้ายิง โอ้โห เหยียบแท็บไป <laughs> เอส เป็นไง เหยียบแท็บผมเข้าไป ผมว่าไม่ได้เลทเกมหรอกมั้ง น่าจะจบก่อนนะผมว่า AD เขาไม่เกิดอะ โดนสอนเชิงเข้าไป ผมอาจจะทำคลิปเดียวอย่างกับของอาเซียนะครับผม ทำแค่ตาเดียว ปุ้ง เดี๋ยวนี้ก็ห้าวเกิน นี่แล้วสแกนพร้อมกันด้วย อึ๊บ เดี๋ยวยกไปไหน ชิบหายแล้ว ว้ายผมโดนเลย วิ่งก่อนวิ่งก่อน ซูม ปิ้วปึ้ง <laughs> มันไม่มีอันตีแล้ววะ ว้ายตามไม่ทัน มันวิ่งเร็วเกิน แต่เมื่อกี้เขาไม่มีอันตีหรอโดนผมซูมไปทีเดียวตายเลย ผมนึกว่าเขามีอันตีนั่นนะ อะไรวะ งงเลย ไปไหน อ๋อมีวอร์ดใช่ไหม จำได้ด้วยว่ามีวอร์ดผมลืมไปแล้วน่ะ มาเร็ว โอ้ <laughs> ไม่ข้าม อะไรวะเนี่ย กลับบ้านแป๊บ เฮ้ย100 เดียวบลูไม่เอาเดี๋ยวให้รัก รักมาเอาบูอะ เพราะรักต้องใช้ burn อะ ต้องใช้ mana เยอะอยู่แล้วอะ
It gets easier every time.
ไม่เอาเหรอ ตัวแกใช้เยอะนะยูมี่เอาก็ได้ไป
Tomorrow is now.
ให้ยูมี่ดีกว่า จะได้ลด cooldown จับโยนลงมา ผมกำลังไปช่วย ulti ปุ่งโคตรเป๊ะอะ ให้ยูมี่เอาดีกว่า <laughs> ตี <laughs> ได้แล้ว <laughs> เอาอะไรวะ
Is really more
ไม่ได้ดูแป๊บเดียวชัดดาวเฉย อะไรวะเนี่ย กำลังเชียร์ยูมี่ให้ตีบูอยู่เลย ตีบู
The future catches up with everyone.
มันฟาร์มไปแล้วนี่หว่า ต่อไปผมจะออกตัดเลือด ผมไม่อยากดันสูงเลย ไม่เห็นมันอะ
I
รอก่อนดีกว่า มันเอาเลส ใช่ใช่ใช่ แต่ผมไม่อยากดันอะเพราะว่า ป่ามืดมากเลย
The gun's mine, but here.
อุ้ย โอ้โห แรงจะจัด โคตรคอมโบ
Vision is the only one that counts.
โอ๊ย อุ๊ย เฮ้ยเขาเหยียบแท็บ ไปไม่ทัน
Time dilation to be a little pain.
เขาโดนผมหลอก แผนแท็ปเปอร์ ชึบ เอาว่ะการเคลียร์ wave ที่ไวว่ะ
There is nothing more deceptive.
ulti บวก skill Q เอา เดี๋ยวนาฬิกาปลุก มาปลุกเลยตอนนี้ ต้องบอกว่าคนไม่ยอมหลับยอมนอนนะ <laughs>
Time is of the essence.
มีเลสเปล่า ไม่มีเลสเว้ย เฮ้ยแต่บ้านแหกหมดแล้วนะบ้านมันอะ เฮ้ยไม่ได้มินนี่ไอ้ป้อมกลางเกิด
Even I can't stop headshot.
ดีครับที่มีเพื่อนติ๊กไว้มีคนเป็นห่วง
Boys.
ได้ตัดเลือดแล้วเนี่ย ผมต้องขึ้นระบิดไฟปะ ขึ้นแหละ
Must be secure.
ดูดเลือดไม่ต้อง <laughs> ดูดเลือดไม่ต้องใช้ headshot อย่างเดียว เอ้า อ๋อไม่ใช่มัน อ๋อมันเป็นของรวมกันก็ได้นี่หว่า งงเลย มา เอาป้อมมันดีกว่า เอ้า อะไรอะไร โอ้โห อะไรแล้วผมยิงแรงนะ อุ้ย <laughs> อยู่ๆก็มีคนแตกเฉย เอาว่ามังกรน้ำเต็มว่ะ นี่แน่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  เราต้องดันบ้านเขานะ
Needs a warrant.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเซโตะ ไม่ยอมใจเย็นเลยนะเราเนี่ย อุ้ย มันเตะใครวะน่ะ อุ้ย ผมยิงไอตัวนั้นโคตรแรงเลย โอ้ย headshot ทีเดียว เซต อุ้ยไม่ตายวะเออ ต้องได้ดิ บ้านคุณจะพังแล้วนะ โอ้โห ส่วนยิงเอ็ดเฉย จีจี้